คนโบราณเขาเตือนไว้นะครับว่า ได้ดีแล้วอย่าลืมตัว ได้ชั่วแล้วอย่าลืมตน แต่ในโลกความเป็นจริงที่โหดร้ายเนี่ย ผู้ชายบางคนพอเริ่มลืมตาอ้าปากได้ พอเริ่มสบาย กลับมองเห็นเมียคู่ทุกข์คู่ยากที่กัดก้อนเกลือกินมาด้วยกัน เป็นแค่ของตายที่ไร้ค่า คุณเคยสงสัยไหมครับว่า จิตใจเขาทำด้วยอะไร ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ่งก้านสติ ในวันที่ใจพังให้เรานั่งข้างๆคุณนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับเรื่องราวที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนสังคม เป็นละครชีวิตฉากใหญ่ที่เกิดขึ้นจริงซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันนี้เป็นเรื่องราวของคุณชัยกับคุณภา เรื่องนี้ไม่ใช่นิยายปรัมปรา แต่มันคือชีวิตจริงของคู่ผัวเมียที่เริ่มจากศูนย์ ไม่สิ ต้องบอกว่าเริ่มจากติดลบมาด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน แต่พอมั่งมีสีสุข จุดจบกลับไม่ได้สวยหรูเหมือนในนิทานที่เจ้าชายครองคู่กับเจ้าหญิงตลอดไป ถ้าเราย้อนเวลากลับไปสัก ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ภาพที่อยากให้ทุกคนเห็นคือ ชัยกับพาในวัยหนุ่มสาว ทั้งคู่เป็นแค่หนุ่มสาวโรงงานธรรมดาธรรมดาที่มาจากต่างจังหวัด เข้ามาเสี่ยงโชคในเมืองหลวง พักอาศัยอยู่ในห้องเช่าสังกะสีแคบๆ ที่เวลาตอนกลางวันเนี่ยร้อนอบอ้าวเหมือนเตาอบเลยครับ ในยุคนั้นค่าแรงวันละไม่กี่ร้อยบาท จะกินจะใช้อะไรต้องคิดแล้วคิดอีก มื้อเย็นที่หรูที่สุดของเขาสองคน ไม่ใช่อาหารบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่อาหารญี่ปุ่น แต่มันคือ ไข่ต้มแค่ใบเดียว ใช่ครับ ไข่ต้มใบเดียวจริงๆ ที่ต้องปอกเปลือก แล้วเอาเส้นด้ายมาตัดแบ่งครึ่ง เหยาะน้ำปลา กินกับข้าวสวยร้อนๆจานพูนๆเพื่อให้อิ่มท้อง คุณลองจินตนาการภาพตามผมนะ ในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ที่มีแต่พัดลมเสียงดังเอียดอาร์ต ชัยมองหน้าพา ภรรยาของเขาที่นั่งกินไข่ต้มครึ่งใบนั้นด้วยความอร็ดอร่อย ทั้งที่เหงื่อท่วมตัว ชัยเองนั่นแหละครับที่น้ำตาซึมออกมา เขาเอื้อมมือที่หยาบกร้านจากการแบกหาม ไปกุมมือพาไว้แน่น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า พา ทนหน่อยนะ อดทนกับพี่อีกนิดนะ ถ้าวันไหนพี่รวยขึ้นมา พี่สัญญานะว่า พี่จะให้พาสบายที่สุด พี่จะเลี้ยงดูพาอย่างดี จะไม่ให้ใครมาดูถูกเมียพี่ได้เลย สาบานเลยเอ้า คำสัญญาในวันนั้นมันศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับพาครับ มันคือน้ำทิพย์ชโลมใจที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งยอมทุ่มเททุกอย่าง ยอมทำงานล่วงเวลาจนดึกดื่น ยอมไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ยอมใส่เสื้อยืดตราหารคู่เก่าๆจนย้วย เพื่อเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ส่งเสริมให้ผัวไปเรียนต่อ ให้ผัวเอาไปลงทุนทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง พาเชื่อหมดใจครับ เชื่อในแววตาของผู้ชายชื่อชัยในวันนั้น จนกระทั่งวันเวลาผ่านไป จากนายชัยกรรมกรแบกหาม กลายเป็นเสี่ยชัยเจ้าของบริษัทรับเหมาใหญ่โต มีบ้านหลังใหญ่ มีรถหรูขับ มีลูกน้องเดินตามเป็นพรวน ฐานะทางสังคมเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความรวยที่เข้ามาหรอกครับ แต่มันคือหัวใจของคนที่เริ่มเปลี่ยนไปตามกระแสเงินสดในบัญชี คำสัญญาเรื่องไข่ต้มใบนั้น วันนี้มันอาจจะเป็นแค่เรื่องตลกในวงเล่าแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็นขยะความทรงจำที่เสี่ยชัยไม่อยากจะรื้อฟื้นมันขึ้นมาอีกแล้วก็ได้นะครับ เพราะสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันมีสิ่งยั่วยวนที่หอมหวานกว่าไข่ต้มใบเก่าใบนั้นเยอะเลยล่ะครับ พอกลายเป็นเสี่ยชัย สังคมรอบข้างมันก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ จากที่เคยนั่งล้อมวงกินข้าวแกงข้างฐานกับลูกน้อง ก็เริ่มเปลี่ยนไปนั่งจิบเหล้านอกในภัตตาคารหรูๆ เริ่มมีการเลี้ยงรับรองลูกค้า มีแสงสีเสียง มีคนคอยพี่นอบพี่เทาเอาใจ และในวงสังคมแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ชัยได้เจอกับบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นก็คือผู้หญิง คืนนั้นในงานเลี้ยงฉลองปิดงานใหญ่ ชัยได้เจอกับส้ม น้องพริตตี้สาวสวยวัย ยี่สิบ ต้นๆ ผิวขาวออร่า กลิ่นน้ำหอมฟุ้งลอยมาเตะจมูกก่อนตัวจะถึงซะอีก ส้มเข้ามาดูแล เทเหล้าเอาใจ พูดจาหวานหู พี่ชายเก่งจังเลยนะคะ พี่ชายเท่มากเลยค่ะ คุณผู้ฟังครับสำหรับผู้ชายที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิต ไม่เคยมีใครมาชื่นชม ไม่เคยมีใครมาเอาใจแบบถึงลูกถึงคนแบบนี้ พอมาเจอส้มที่ทั้งสาว ทั้งสวย ทั้งขี้อ้อน หัวใจของเสี่ยชัยที่เคยหนักแน่นมั่นคงดั่งหินผา มันก็เริ่มอ่อนยวบยาบเหมือนขี้ผึ้งหล่นไฟ ทีนี้พอกลับมาถึงบ้าน ภาพที่ชัยมองเห็นพาคู่ทุกข์คู่ยากอย่างพา มันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ จากที่เคยมองด้วยความรัก ความซาบซึ้ง ตอนนี้ชัยกลับมองพาผ่านเลนส์ของความเปรียบเทียบ ชัยเห็นภาพผู้หญิงวัย สี่สิบ กว่า ที่ไม่ได้ดูแลตัวเอง หน้าตามันย่อง ผมเผ้ารวบมัดไว้ลวกๆ สวมเสื้อยืดแถมจากร้านปุ๋ยตัวเก่าๆที่คอย้วยแล้ว พากำลังก้มๆเงยๆเก็บบ้าน บ่นงึมงำเรื่องค่าไฟแพง เรื่องลูกน้องทำงานไม่ดี หรือเรื่องราคาผักในตลาดที่ขึ้นราคา เสียงบ่นของพาที่เมื่อก่อน ชัยเคยฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือแม่บ้านแม่รวนที่ช่วยประหยัด วันนี้มันกลับกลายเป็นเสียงที่น่ารำคาญที่สุดในโลก ชัยเริ่มหงุดหงิด เริ่มคิดในใจว่าทำไมเมียเราถึงได้ดูโทรม ดูแก่ ดูน่าเบื่อขนาดนี้ ทำไมไม่ทำตัวให้สดชื่นเหมือนน้องส้มบ้าง ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เริ่มถูกความหลงเข้าครอบงำ ชัยเริ่มกลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ โดยอ้างว่าติดงาน ต้องไปคุมหน้างานต่างจังหวัด หรือต้องไปดูแลลูกค้า แต่ความจริงคืออะไร เรารู้กันใช่ไหมครับ ชัยเริ่มแอบไปหาส้ม พาไปกินข้าวร้านหรูๆมื้อละหลายพัน เงินจำนวนนี้ถ้าเป็นพา พาคงเอาไปจ่ายกับข้าวได้ทั้งเดือน แต่กับส้ม ชัยจ่ายได้ไม่อั้น เพียงเพื่อให้ได้เห็นรอยยิ้มหวานๆ หนักเข้าจากแค่พาไปกินข้าว ก็เริ่มมีการซื้อของขวัญราคาแพง กระเป๋าใบละเป็นหมื่นเป็นแสน ทองคำเส้นโตๆ หรือแม้แต่การแอบไปดาวคอนโดหรูใจกลางเมืองไว้เป็นรังรัก ทั้งหมดนี้ใช้เงินกงสี เงินที่พาอดตาหลับขับตานอนช่วยกันเก็บหอมรอมริบมาตั้งแต่สมัยกินไข่ต้ม คุณลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่พานั่งประชุนกางเกงตัวเก่าให้ผัว ใส่เสื้อในย้วยๆ เพราะเสียดายเงินไม่กล้าซื้อใหม่ แต่สามีสุดที่รัก กลับเอาเงินหยาดเหงื่อแรงงานนั้น ไปรูดบัตรปรืดปรืดซื้อความสุขฉาบฉวยให้กับผู้หญิงคนอื่น ที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่เดือน ชัยลืมไปแล้วครับ ว่าเงินทุกบาทในกระเป๋าเขานั้น มันมีเหงื่อและลมหายใจของเมียที่บ้านผสมอยู่ด้วย และเขากำลังทำลายศรัทธาของคนที่รักเขาที่สุดลงไป อย่างเลือดเย็นที่สุดครับ
ความลับไม่มีในโลกครับ ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวมาปิดยังไงก็ไม่มิด นับประสาอะไรกับเรื่องร้อนๆอย่างไฟราคะ ที่สุมอยู่ในอก ยิ่งนานวันเข้า พฤติกรรมของเสี่ยชัยก็ยิ่งชัดเจนจนคนเป็นเมียอย่างพา ไม่สามารถหลอกตัวเองได้อีกต่อไป คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ที่ฝนตกหนัก บรรยากาศมันอึมครึม เหมือนฟ้าฝนจะเป็นใจกับความร้าวฉาน พานั่งรอสามีอยู่ที่โต๊ะอาหาร กับข้าวเย็นที่เย็นชืดไปหมดแล้ว จนกระทั่งเกือบตีสอง เสียงรถเก๋งคันหรูแล่นเข้ามาจอด ชัยเดินโซซัดโซเซเข้ามาในบ้าน กลิ่นเหล้าหึ่งปนกับกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่ฉุนกึก กลิ่นที่ไม่ใช่ของพา พาตัดสินใจถามออกไปตรงๆ ด้วยเสียงที่พยายามข่มให้เรียบที่สุด พี่ชัย พี่ไปไหนมา แล้วกลิ่นน้ำหอมนี่ของใคร แทนที่ชัยจะตกใจหรือรู้สึกผิดที่ถูกจับได้ ปฏิกิริยาของเขาในคืนนั้นกลับตาลปัตรครับ ความเมาบวกกับความหลงที่ครอบงำสติทำให้ความเกรงใจที่เคยมีต่อเมียคู่ทุกข์คู่ยากมารายหายไปจนหมดสิ้น ชัยกระแทกแก้วน้ำลงบนโต๊ะเสียงดังสนั่น ปั้ง แล้วตวาดกลับมาด้วยความโมโห จะจับผิดอะไรนักหนาวะ น่ารำคาญ กลับมาเหนื่อยๆก็อยากจะนอนพัก มาเจอหน้าบูดบูดบึ้งบึ้งของเธอเนี่ย มันหมดอารมณ์รู้ไหม พาน้ำตาไหลพรากครับ เธอหยิบเอาหลักฐานที่เธอเก็บไว้ออกมาวางบนโต๊ะ มันคือใบเสร็จรับเงินค่าเช่าคอนโดหรู และหลักฐานการโอนเงินจำนวนมากที่โอนไปให้บัญชีชื่อส้ม พาถามด้วยความเจ็บปวดว่า เงินพวกนี้มันเงินที่เราช่วยกันหามานะพี่ พี่เอาไปปรนเปรอเขาหมด แล้วลูกล่ะ พี่ไม่คิดถึงลูกบ้างเหรอ คำถามนั้นเหมือนราดน้ำมันเข้ากองไฟ ชัยลุกขึ้นยืนชี้หน้าด่ากราด ใส่คนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ด้วยถ้อยคำที่เจ็บแสบที่สุดเท่าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะพูดกับเมียได้ เงินฉันฉันหาของฉันมา ฉันเป็นคนทำงานหาเงินเข้าบ้าน เธอวันๆทำอะไรบ้าง ก็แค่อยู่บ้านเลี้ยงลูกทำกับข้าว งานการก็ไม่ได้ทำ เกาะฉันกินไปวันๆ อย่ามาทวงบุญคุณ คุณผู้ฟังครับ เจ็บไหมครับคำว่า เกาะฉันกิน มันกรีดหัวใจพาจนเป็นแผลเวอะหวะ เธอเถียงไม่ออก ได้แต่สะอื้นถามกลับไปเบาๆว่า พี่ลืมไปแล้วเหรอ ว่าใครที่ยืนตากแดดคุมคนงานกับพี่ ใครที่เอาทองมั่นมาจำนำมาเป็นทุนให้พี่ ใครที่กินไข่ต้มครึ่งใบกับพี่ ในวันที่พี่ไม่มีใคร แต่ชัยในตอนนี้ไม่ใช่ชัยคนเดิมอีกแล้วครับ เขาถูกมารในใจครอบงำจนมืดบอด เขาหัวเราะหยันหยันแล้วตอบกลับมาว่า อดีตก็คืออดีตสิวะ ตอนนี้ฉันเป็นเสี่ยชัย ฉันมีหน้ามีตาทางสังคม ฉันต้องการคนที่เดินควงแล้วไม่อายใคร ไม่ใช่ป้าแก่ๆแต่งตัวเชยๆอย่างเธอ พูดตรงๆนะ ฉันเบื่อ น้องส้มเขาเข้าใจฉันมากกว่าเธอเป็นร้อยเท่า เขาทำให้ฉันมีความสุข ไม่เหมือนเธอที่เอาแต่จู้จี้ขี้บ่น และแล้วคำพูดที่โหดร้ายที่สุดก็หลุดออกมา ในขณะที่เสียงโทรศัพท์ของชัยดังขึ้น สายเรียกเข้าโชว์ชื่อน้องส้ม ชัยกดรับสายต่อหน้าต่อตาเมีย แล้วคุยเสียงอ่อนเสียงหวาน ก่อนจะหันมามองพาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แล้วยื่นคำขาด ถ้าเธอรับไม่ได้ที่ฉันจะมีคนอื่นก็ออกไปซะ บ้านนี้ชื่อฉัน รถทุกคันชื่อฉัน เงินในบัญชีก็ชื่อฉัน ถ้าจะไปก็ไปแต่ตัว ลูกเต้าเอาไปเลี้ยงเอง ฉันไม่ห้าม แต่บาทเดียวฉันก็จะไม่ให้ เพราะถือว่าเธอเลือกที่จะทิ้งความสบายไปเอง นาทีนั้นพาตัวชาไปหมดครับ มันเหมือนโลกถล่มลงมาตรงหน้า ผู้ชายที่เธอรักและเทิดทูน ผู้ชายที่เธอฝากผีฝากไข้ กลับไล่เธอเหมือนหมูเหมือนหมา เพียงเพราะหลงผู้หญิงคนใหม่ พาปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นเดินไปปลุกลูกสองคนที่กำลังหลับปุ๋ย เธอไม่โวยวาย ไม่ตบตี ไม่ร้องขอความเห็นใจอีกต่อไป เธอเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใบเก่าๆใบเดิม ที่เธอหิ้วมาจากต่างจังหวัดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน สมบัติพัสถาน เพชรทอง ของมีค่าที่ชัยเคยซื้อให้ตอนอารมณ์ดี พาวางคืนไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งทั้งหมด เธอไม่หยิบอะไรไปเลยแม้แต่ชิ้นเดียว นอกจากเสื้อผ้าของลูกและรูปถ่ายใบเก่าๆของครอบครัว
วินาทีที่พาจูงมือลูกเดินก้าวเท้าพ้นประตูรั้วบ้านคฤหาสน์หลังงาม ฝนยังคงตกลงมาไม่ขาดสาย เสียงประตูปิดลงข้างหลังดังปัง เป็นสัญญาณว่าชีวิตคู่ ยี่สิบ ปี ได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว พาหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้าย บ้านที่เธอช่วยผสมปูนก่ออิฐมากับมือ วันนี้มันกลายเป็นวิมานของคนอื่นไปแล้ว เธอกอดลูกแน่นท่ามกลางสายฝน แล้วบอกลูกว่า ไม่เป็นไรนะลูก แม่ยังอยู่ตรงนี้ เราจะไปเริ่มต้นใหม่กัน ต่อให้ต้องไปกินข้าวคลุกน้ำปลา แม่ก็จะไม่ยอมให้ลูกอดตาย ส่วนชัยยืนมองแม่ลูกเดินตากฝนออกไปจากหน้าต่างชั้นสองด้วยความรู้สึกโล่งใจ คิดว่าหมดเสี้ยนหนามแล้ว คิดว่าจากนี้ไปชีวิตจะมีแต่อิสระเสรี จะได้พาส้มเข้ามาเสวยสุขเป็นคุณนายคนใหม่ได้เต็มที่ โดยที่ไม่รู้เลยว่า กงล้อแห่งกรรมกำลังหมุนทำงาน และหายนะกำลังจะมาเยือนเขาในอีกไม่ช้า
หลังจากที่ไล่ลูกเมียออกจากบ้านไปในคืนฝนตก เสี่ยชัยก็เหมือนนกที่หลุดออกจากกรงครับ เขาพาน้องส้มย้ายเข้ามาเสวยสุขในบ้านหลังใหญ่ทันที เฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่พาเคยเลือกไว้ ถูกขนไปทิ้งจนเกลี้ยง เปลี่ยนใหม่เป็นของหรูหรานำเข้าจากต่างประเทศตามรสนิยมของนายหญิงคนใหม่ ในช่วงแรกๆชีวิตมันดูสดใสซาบซาไปหมดครับ ชัยรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้ง ควงส้มออกงานสังคม กินหรูอยู่สบาย ปาร์ตี้สังสรรค์กันแทบทุกคืน ลูกน้องคนสนิทที่เคยเตือนสติก็ถูกชัยไล่ออก เพราะหาว่าขัดใจ เหลือแต่พวกลูกขุนพลอยพยัคฆ์ที่คอยยอว่า นายครับเยี่ยม นายครับยอด เพื่อหวังเศษเงิน แต่คุณผู้ฟังครับ ความสุขที่สร้างบนความทุกข์ของคนอื่น มันมักจะอยู่ได้ไม่นาน เวลาผ่านไปไม่ถึงสองปี รากฐานที่ชัยกับพาช่วยกันสร้าง มันเริ่มสั่นคลอนครับ เพราะชัยมัวแต่หลงระเริงกับแสงสี ไม่ยอมเข้าไปคุมงานก่อสร้างด้วยตัวเอง ปล่อยปละละเลยจนงานเริ่มมีปัญหา ส่งงานไม่ทันบ้าง งานไม่ได้คุณภาพบ้าง ลูกค้าเริ่มโวยวาย เริ่มมีการฟ้องร้องเรียกค่าปรับมหาศาล กระแสเงินสดที่เคยหมุนเวียนคล่องตัว เริ่มฝืดเคือง เช็คสั่งจ่ายเงินเริ่มมีปัญหา ธนาคารเริ่มโทรทวงหนี้สิน พอเงินเริ่มขาดมือ ธาตุแท้ของคนข้างกายก็เริ่มเผยออกมาครับ น้องส้มที่เคยเสียงหวาน เคยเอาอกเอาใจ เริ่มเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากที่เคยพูดค่ะ ถา กลายเป็นขึ้นมึงกู ตวาดแวดแวดใส่ชัยทุกครั้งที่ชัยบอกว่า เดือนนี้งดซื้อของมียี่ห้อนะ หรือขอยืมทองไปจำนำมาหมุนก่อนนะ ชัยเริ่มเห็นแล้วครับว่า ผู้หญิงที่เขาทิ้งเมียมาเลือกเธอ แท้จริงแล้วไม่ได้รักที่ตัวเขาเลย แต่รักที่กระเป๋าเงินของเขาต่างหาก
วันนั้นเป็นวันที่วิกฤตที่สุดครับ เจ้าหนี้รายใหญ่บุกมาทวงเงินถึงบริษัท ขู่จะยึดเครื่องจักร ชัยเครียดจัด หน้าดำคร่ำเครียด ขับรถกลับบ้านหวังจะหากำลังใจจากส้ม แต่พอเปิดประตูห้องนอนเข้าไป ภาพที่เห็นคือ ส้มกำลังเก็บกระเป๋าเตรียมจะออกไปเที่ยว พอเห็นหน้าเคร่งเครียดของชัย ส้มก็เบปากแล้วพูดประชดทันที กลับมาทำหน้าเป็นตูดลิงอีกแล้วนะ น่าเบื่อจริงๆ ผัวแก่เนี่ย เงินเดือนนี้ก็ยังไม่โอนให้ ฉันจะเอาอะไรกิน จะเอาอะไรไปเที่ยว นาทีนั้นความดันโลหิตของชัยพุ่งปรี๊ดขึ้นมาทันทีครับ ความเครียดสะสม ความโกรธ ความเสียใจ มันระเบิดออกมาตูมเดียว ชัยตะโกนสุดเสียง กูหาเงินไม่ทัน มึงเข้าใจไหม ช่วยกูประหยัดหน่อยได้ไหม ทันใดนั้น เหมือนมีใครเอาค้อนปอนมาทุบที่ท้ายทอยของชัยอย่างจัง พัว โลกทั้งใบหมุนคว้าง ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว ขาแข้งอ่อนแรง ร่างของเสี่ยชัย ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการรับเหมา ร่วงลงฟาดพื้นดังตึง เสี่ยชัยนอนตาค้างอยู่บนพื้นพรมราคาแพง ปากเบี้ยว น้ำลายเริ่มไหลย้อย เขาพยายามจะส่งเสียงเรียกให้ส้มช่วย ส้ม ช่วย พี่ แต่เสียงที่เปล่งออกมาเป็นแค่เสียงอ๋อแอฟังไม่ได้ศัพท์ คุณผู้ฟังลองทายสิครับว่าน้องส้มทำยังไง ส้มตกใจครับ เธอกรีดออกมาแป๊บหนึ่ง แต่พอเห็นสภาพของชัยที่นอนพงาบเป็นผักปลา แววตาของเธอก็เปลี่ยนไป เธอไม่ได้วิ่งเข้ามาประคอง ไม่ได้หยิบโทรศัพท์โทรเรียกรถพยาบาล แต่เธอเดินตรงไปที่ตู้เซฟครับ ชัยเบิกตากว้าง มองภาพหญิงคนรักที่กำลังกดรหัสตู้เซฟอย่างรีบร้อน ส้มกวาดเอาเงินสดปึกใหญ่ ทองคำแท่ง เครื่องเพชรของชัย ใส่ลงในกระเป๋าเดินทางจนเต็ม เธอเดินข้ามร่างของชัยที่นอนอยู่บนพื้น เหมือนเขาเป็นขอนไม้ผุๆท่อนหนึ่ง เธอหยุดมองชัยแวบหนึ่ง แล้วแสยะยิ้มที่มุมปาก พูดประโยคสุดท้ายที่ชัยจะจำไปจนวันตาย อย่าโกรธหนูนะที่ชัย พี่ล้มแล้ว พี่เลี้ยงดูหนูไม่ได้แล้ว หนูยังสาวสวย หนูต้องไปหาโอกาสใหม่ อ้อ แล้วก็ไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยนะ ลูกน้องพี่มันหนีไปหมดแล้ว สมน้ำหน้า ทิ้งลูกทิ้งเมียดีนัก กรรมตามสนองแล้วนะพี่ แล้วส้มก็ลากกระเป๋าเดินสะบัดก้นออกจากห้องไป ทิ้งให้ชัยนอนจมกองความสิ้นหวังอยู่คนเดียว ความเงียบเข้ามาปกคลุมบ้านหลังใหญ่ บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะของลูก บ้านที่เคยมีกลิ่นกับข้าวหอมๆของพา ตอนนี้เหลือแค่เสียงหายใจที่รวยรินของชัยเพียงลำพัง ชัยพยายามขยับตัวแต่ทำไม่ได้ เขาปวดปัสสาวะจนกลั้นไม่ไหว ปล่อยราดกางเกงจนเปียกชุ่มเหม็นคลุ้ง น้ำตาแห่งความเจ็บปวดไหลพราออกมาจากหางตา ไหลลงเปื้อนแก้ม ในหัวของเขาตอนนี้ ภาพไข่ต้มใบเก่า กับภาพรอยยิ้มของพา ลอยขึ้นมาซ้อนทับกับความมืดมิด เขาอยากจะตะโกนร้องขอโทษ อยากจะกราบเท้าเมีย แต่ตอนนี้แม้แต่แรงจะกระดิกนิ้วก้อยก็ยังไม่มีเลยครับ นี่แหละครับ ราคาที่ต้องจ่ายของการเนรคุณคนรัก มันแพงกว่าที่คิดไว้เยอะเลยใช่ไหมครับ
กลับมาที่ร่างของชัยที่นอนจมกองทุกข์อยู่เป็นพื้นห้องนอนหรูนะครับ เวลาผ่านไปวันหรืออาจจะสองวัน ชัยไม่รู้เลย เพราะสติมันเลือนรางเต็มที ความหิวโหย ความเจ็บปวด และความทรมานจากการขยับตัวไม่ได้ มันกัดกินใจจนชัยอยากจะกลั้นใจตายให้มันจบจบไป แต่เวรกรรมมันยังไม่หมดครับ มันยังบังคับให้ต้องอยู่รับรู้ความทุกข์นี้ต่อไป คนที่มาพบชัยไม่ใช่เพื่อนฝูงในวงเล่า ไม่ใช่ลูกน้องที่เคยประจบสอพลอ แต่เป็นป้าแม่บ้านรายวันที่แวะเข้ามาทำความสะอาด พอแกเห็นสภาพเสี่ยชัย แกก็ตกใจแทบช็อก รีบโทรแจ้งรถพยาบาล ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล ชัยฟื้นขึ้นมาท่ามกลางสายระโยงระยาง เขาขยับแขนขวาไม่ได้ ปากยังเบี้ยวพูดไม่ชัด สิ่งแรกที่เขามองหาคือใครสักคนที่จะมาจับมือเขา และคนที่ยืนอยู่ที่ปลายเตียง ไม่ใช่น้องส้ม ผู้หญิงที่เขาทุ่มเงินซื้อรถซื้อคอนโดให้ แต่เป็นผู้หญิงวัยกลางคน หน้าตาเรียบง่าย สวมเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดา คือพาและลูกทั้งสองคนครับ พาได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลในฐานะญาติคนสุดท้ายที่ยังมีชื่ออยู่ในเอกสารเก่าๆ พาไม่ได้มาด้วยความแค้น แต่ก็ไม่ได้มาด้วยความรักแบบชู้สาวอีกแล้ว เธอมาในฐานะเพื่อนมนุษย์ ชัยเห็นหน้าพา น้ำตามันไหลออกมาเองโดยไม่ต้องสั่ง เขาพยายามจะเอื้อมมือข้างที่ดีไปหา พยายามจะเปล่งเสียงออกมาว่า พี่ ขอ โทษ พาเดินเข้ามาใกล้ๆ จับมือซ้ายของชัยขึ้นมาวางบนเตียงเบาๆ แววตาของพาในวันนี้ไม่มีร่องรอยของความโกรธแค้นหรือความอาลัยอาวรณ์เหลืออยู่เลย มีแต่ความสงบนิ่งที่น่าเกรงขาม พาพูดกับชัยด้วยน้ำเสียงที่เรียวเย็นว่า พี่ชัย ไม่ต้องพูดอะไรหรอก หมอบอกอาการหมดแล้ว พี่ต้องทำกายภาพอีกนาน ทรัพย์สินพี่ตอนนี้ธนาคารยึดไปหมดแล้วนะ บ้าน รถ บริษัท ไม่เหลืออะไรแล้ว ส่วนผู้หญิงคนนั้น ตำรวจบอกว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ตามตัวไม่ได้
คำพูดของพาเหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจซ้ำๆ ชัยร้องไห้โฮเหมือนเด็กๆ ความยิ่งใหญ่ ความโอหัง ความเป็นเสี่ยชัยผู้มั่งคั่ง วันนี้เหลือแค่ศูนย์ ชัยพยายามส่งสายตาอ้อนวอน หวังลึกๆว่าพาจะพาเขากลับไปดูแล หวังว่าครอบครัวจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่คุณผู้ฟังครับ แก้วที่มันแตกละเอียดไปแล้ว ต่อให้ใช้กาวดีแค่ไหน มันก็ไม่มีวันกลับมาเป็นแก้วใบเดิมได้ พาบีบมือชัยเบาๆ แล้วพูดประโยคที่สอนใจคนทั้งโลกได้เลยครับ เธอว่า พี่จำไข่ต้มใบนั้นได้ไหม พี่ทิ้งมันไปหาเนื้อสเต็กจานหรู พอพี่กินสเต็กจนท้องแตก พี่จะกลับมากินไข่ต้มใบเดิมที่พี่เคยเหยียบย่ำ มันไม่ทันแล้วนะพี่ ไข่ต้มใบนั้นมันเน่าไปแล้ว หรือไม่ มันก็กลายเป็นอาหารของคนอื่นไปแล้ว พาอโหสิกรรมให้พี่นะ เรื่องระหว่างเราจบกันแค่นี้ พาไม่โกรธ ไม่เกลียด แต่พาไม่กลับแล้ว พาเองก็มีชีวิตใหม่ มีความสุขตามประสาแม่ลูก พามีร้านขายข้าวแกงเล็กๆ ที่ไม่ต้องรวยล้นฟ้า แต่เรานอนหลับเต็มตาทุกคืน ไม่ต้องระแวงว่าใครจะมาโกง สุดท้าย พาจัดการธุระเรื่องเอกสารให้ชัยเป็นครั้งสุดท้าย เธอใช้เงินเก็บส่วนตัวจ้างพยาบาลดูแลชัยในระยะแรก และติดต่อสถานสงเคราะห์คนพิการให้ชัยไปอยู่ต่อในบั้นปลาย วันที่รถตู้มารับชัยไปสถานสงเคราะห์ ชัยนั่งอยู่บนรถเข็น มองดูพาและลูกๆเดินหันหลังกลับไปขึ้นรถกระบะคันเก่าๆ เพื่อไปทำมาหากินต่อ ภาพของเมียคู่ทุกข์คู่ยากที่เขาเคยดูถูกว่าแก่และจน วันนี้เธอกลับดูสง่างามและมีความสุขที่สุด ในขณะที่เขาผู้เคยเย้ยหยันฟ้าดิน ต้องไปใช้ชีวิตที่เหลืออย่างโดดเดี่ยว รอความตายเพียงลำพังในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ เรื่องราวของคุณชัยและคุณพาสอนให้เราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งที่สำคัญมากครับ คู่ชีวิตไม่ได้วัดกันที่วันที่เรามีความสุข หรือวันที่เรามีเงินล้นบัญชี แต่มันวัดกันที่วันที่เราไม่เหลืออะไรเลย คนบางคนยอมกัดก้อนเกลือกินกับเรา แต่พอเราได้ดี เรากลับถีบหัวส่งเขา อย่าลืมนะครับว่าบุญคุณต้องทดแทน แค้นต้องอโหสิ แต่กรรมคือผลการกระทำที่เราหนีไม่พ้น ถ้าวันนี้คุณยังมีคนที่รักคุณในวันที่คุณยังลำบาก มีคนที่พร้อมจะแบ่งไข่ต้มคนละครึ่งใบกับคุณ รักเขาให้มากเถอะครับ ดูแลเขาให้ดีที่สุด เพราะถ้าวันหนึ่งคุณเผลอทำเขาหล่นหายไป คุณอาจจะไม่มีวันหาคนแบบนี้อีกเลยตลอดชีวิต และวันที่คุณล้ม คนที่จะประคองคุณอาจจะไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว หวังว่าน้ำตาของคุณชัยในวันนี้จะเป็นเครื่องเตือนสติให้กับคุณผู้ฟังทุกคนที่กำลังเผลอไผลไปกับสิ่งยั่วยวนชั่วคราว ให้หันกลับมามองคนข้างกายให้ชัดขึ้นนะครับ ความซื่อสัตย์คือของขวัญราคาแพงที่คนราคาถูกไม่มีวันให้ได้ ขอให้คุณเป็นคนที่มีค่าพอที่จะรักษาของขวัญชิ้นนั้นไว้นะครับ หวังว่าเรื่องราววันนี้จะเป็นวัคซีนใจเข็มสำคัญ ให้คุณใช้ชีวิตคู่ด้วยความไม่ประมาทนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวเตือนใจ หรือกำลังใจดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามรายการกิ่งก้านสติเอาไว้นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่เราตั้งใจทำมาเพื่อคุณ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี มีสติคุ้มครองใจ ราตรีสวัสดิ์และสวัสดีครับ